I gave you my heart.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเออร์มันนี่วันนี้นะครับผมมีแอปหรือว่าเว็บเว็บหนึ่งนะครับมาแนะนำทุกคน ซึ่งเว็บนี้นะครับดีมากๆ พอเราเข้าไปในเว็บเริ่มแรกนะครับเราเนี่ยจะได้ทุกคนเลยนะ คนละนะครับประมาณ 500 กว่าดอลลาร์ 500 กว่าดอลลาร์นี่ตีเป็นเงินกี่บาทนะครับ ตีเป็นเงินประมาณนะครับ 15,000 บาทแถมมันถอนได้ด้วยนะ แต่การถอนเงินเนี่ยมันมีเงื่อนไขนิดนึง ถ้าใครสนใจนะครับเว็บนี้นะครับไม่มีลิงก์สมัครนะครับ นอกจากเราต้องทักไปขอแอดมินเรานะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งเขาเรียกว่า ID Line นะครับไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยประมาณ 5 ID นะครับผมพยายามหามาให้ได้เยอะที่สุดนะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยทักกระจายกระจายกันไปแล้วก็จะได้ไวๆกันเนาะเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเนี่ยกดลงไปเลยนะครับผมจะมีเขียนด้านล่างว่า ID Line นะครับทุกคนทักเข้าไปเลยนะครับเลือกทักตามที่ทุกคนสะดวกนะครับมีทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 5 คนนะครับทุกคนก็ทักไปเลยเนาะพอทักเข้าไปทำยังไงต่อนะครับทักเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยบอกเขาว่าขอรับรหัสทดลองนะครับขอรับรหัสผ่านหรือพิมพ์ว่าขอรับรหัสผ่านทดลองก็ได้เขานะครับจะพิมพ์มาให้เรา1แหละเขาจะพิมพ์เบอร์โทรมาให้2นะครับรหัสการเข้าสู่ระบบเขาจะให้นะครับทางไลน์เว็บนี้นะครับฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่มีลิงก์สมัครนะเราต้องทักไปขอรหัสการเข้าเล่นจากแอดมินเองนะครับแอดมินมีข้างล่างนะครับ5คนทักเข้าไปนะครับใครก็ได้แล้วนะครับเขาจะให้เขาเรียกว่า ID แล้วก็ password เรามา เราก็เอานำ ID password ที่เขาให้มาเนี่ยมากรอกตรงนี้จากนั้นก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับเอาละพอเรานะครับรู้วิธีการนำรหัสผ่านมาแล้ว เรานะครับเข้าไปเล่นในระบบกันเลยนะครับ ทุกคนนะครับทักเข้าไปหาแอดมินและแอดมินเขาได้ให้รหัสมาเรียบร้อยทุกคนจะเข้ามาเจอกับหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมพอทุกคนเข้ามาเจอหน้านี้นะครับให้ทุกคนนะครับลองเข้าไปดูเครดิตเรานะครับว่าเครดิตเราเนี่ยมีกี่บาทนะครับโดยกดไปที่ข้อมูลของฉันนะครับกดไปที่ข้อมูลของฉันนี่นะครับทุกคนสังเกตตรงนี้ไหมเครดิตของเรานะครับมีอยู่ที่560 ดอลลาร์นะครับถ้านำดอลลาร์ไปคูณด้วย30เนี่ยเราจะได้มีเงินนะครับอยู่ที่ 15,000 กว่าบาทเลยนะครับก็คือเข้ามาเริ่มแรกเนี่ยเรามีเงินชัวร์ๆครับ 15,000 บาทได้เงินฟรีมาแล้วนะครับเอาไปทำอะไรต่อนะครับก่อนจะถอนเงินได้เราต้องเอามาทำอันนี้ครับหรือว่าทำงานนั่นเองงานของแอปนี้นะครับ1วันกดได้11 ครั้ง1วันกดได้11 ครั้งกดยังไงบ้างนะครับงานของเจ้าเว็บนี้นะครับมันจะแบ่งเป็นวันนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเราจะสามารถเล่นตัวนี้ได้ครับหรือว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยเอ้ย ตีกรอบผิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับสามารถเล่นได้2อันด้านล่างนะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับสามารถเล่นได้ด้านบนนะครับหรือว่าเล่นบิตคอยน์ได้นะครับมันจะมีบิตคอยน์เล่นได้เสาร์อาทิตย์มีทองนะครับเล่นได้จันทร์ถึงศุกร์ส่วนไอ้ข้างล่างนี่ไม่ต้องไปเล่นนะครับไม่ยังไม่ต้องเล่นนะครับเล่นแค่2ด้านบนพอนะครับคราวนี้ เมื่อเรานะครับรู้แล้วว่าวันนี้นะครับเป็นวันอะไรวันนี้ที่ผมลงนะครับเป็นวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นผมก็จะเล่นได้บิตคอยนะครับก็คือมันจะมีสีขึ้นมาให้กด แต่อันอื่นเนี่ยมันจะขึ้นว่าหยุดว่าหยุดนะครับต่อไปนะครับถ้าวันนี้สมมุติวันนี้เนี่ยเราเล่นวันจันทร์นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีสีนะครับส่วนไอ้เจ้าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นคำว่าหยุดแทนนะก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับว่า แต่ละวันเนี่ยมันเล่นไม่มันมีช่องเล่นที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแต่วิธีการเล่นมันเหมือนกันเป๊ะๆครับแค่เปลี่ยนช่องเล่นแค่นั้นเอง คราวนี้วันนี้วันอาทิตย์เราต้องเล่นบิตคอยนะครับเรากดเข้าไปเลย พอกดเข้ามานะครับ ทุกคนจะเจอกับหน้าตาแบบนี้ พอทุกคนเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เราเนี่ยมาดูกันเลยนะครับว่า เราเนี่ยจะเล่นยังไงได้บ้างนะครับ ส่วนของการเล่นนะครับ มันจะมี 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนหน้ากราฟ ตรงนี้เนี่ยคือส่วนของหน้ากราฟนะครับ มันจะมีสามารถให้เราเนี่ยเลือกได้ครับว่าเราจะใช้แท่งเทียนหรือว่ากราฟ สมมุติว่าเรากดไปที่กราฟ มันก็จะมาแบบนี้นะครับ คราวนี้แหละ ให้เราเนี่ยเลือกตามความถนัด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถนัดแท่งเทียน ผมขอเลือกแท่งเทียนละกัน แท่งเทียนเนี่ยวิธีการดูนะครับ ก็คือสีฟ้าแปลว่าบวก สีฟ้าแปลว่ามูลค่าของมันเนี่ยบวก ทุกคนเนี่ยสังเกตตรงนี้ พอขึ้นสีฟ้าปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นสีเขียว แต่พอกราฟเนี่ยเป็นสีแดงตรงนี้เนี่ยมันก็จะมูลค่าลดลงแบบนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นวิธีการเล่นนะครับมันจะมี 2 อย่างก็คือ นี่ด้านล่างทุกคนด้านล่างมีบอกว่าหุ้นขึ้นกับหุ้นลง มันจะเป็นการเดาครับ verb to เดาเลยนะครับ เราเนี่ยดูกราฟตรงนี้นะครับ และก็ทุกคนเห็นเส้นไอ้ที่เส้นประๆที่มันกำลังวิ่งวิ่งอยู่ไหมเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งมันจะวิ่งทุกคนสังเกตว่านี่มันจะขยับแบบนี้นะครับ ให้เราเนี่ยบอกนะครับ เราตีเส้นไว้เลยนะครับว่าตรงนี้เนี่ยจากเส้นที่มันอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับ ถ้ามันเป็นสีฟ้าแบบนี้แปลว่ามันขึ้นเราก็ดูนะครับว่าเอ้ยมันมีแนวโน้มว่าจะขึ้นนะ เราก็ไปกดเลยนะครับคำว่าไปกดคำว่าหุ้นขึ้นได้เลยทุกคน พอไปกดคำว่าหุ้นขึ้นนะครับ ลองมาดูผลนะครับว่าเป็นยังไง สมมุติตอนนี้เนี่ยผมกดว่าหุ้นขึ้นนะครับแต่มันลงแบบนี้แปลว่าเดาผิดทางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องดูนะครับว่าเราเนี่ยจะเดาไปทางไหนเนาะผมเนี่ยขอเดาไปที่หุ้นมันลงนะครับ ผมขอเดาไปที่คำว่าลงนะครับ ผมคิดว่าแท่งเนี่ยมันต้องเป็นสีแดงเอ้ย แต่มันอาจจะเป็นสีฟ้าก็ได้นะ ผมขอเดาว่า มันลงแหละ มันลงนะครับ กดเข้ามานะครับ เราจะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะ หน้าตาแบบนี้นะครับ ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นระยะเวลาการนับถอยหลัง หรือว่าระยะเวลาการหมดอายุนั่นเอง มันจะมีระยะเวลานับถอยหลังอยู่ที่ 30 วิ 60 วิ 180 วิ และ 300 วินาทีนะครับ แล้วแต่ว่าเราเนี่ยอยากให้มันนับถอยหลังไปกี่วินาทีนะ อันนี้ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวตอนเราเล่นกันเนี่ยเราจะเห็นภาพกันมากขึ้น ต่อไปนะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราได้เครดิตมาฟรีใช่ไหมครับทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยให้มาเล่นตรงนี้ครับคำว่าระดับประกันภัยนะครับ เพราะว่าเมนูที่เล่นตรงนี้เนี่ยถ้าเรานะครับมาเล่นตรงนี้เพราะ เราจะมีเขาเรียกว่าบริษัทประกันนะครับทำการรับประกันกำไรเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเล่นโดยที่ไม่เสียเงินเลยนั่นเองต่อให้เรากดผิดพลาดอะไรไปนะครับเงินเราเนี่ยก็จะไม่หายเนาะและก็ระดับประกันนะครับเนื่องจากว่าเงินเราเนี่ยมีอยู่ที่500 บาทครับทุกคนมาดูระดับแรกนะครับที่เรากดมาดูนะครับมันก็จะมีเงินอยู่ประมาณนี้ รวมๆกันแล้วนะครับอันที่2ก็มีประมาณนี้ส่วนอันที่3เนี่ยมันคือระดับที่เราเนี่ยสามารถเล่นได้เพราะว่าเราเนี่ยมีเงินอยู่ที่500กว่า US ดอลลาร์นะครับส่วนระดับ4 5 6เนี่ยไม่สามารถเล่นได้นะครับแล้วก็1กับ2ก็ไม่สามารถเล่นได้เช่นกันเพราะเราเนี่ยมีเงินอยู่ที่500 US นะครับเพราะฉะนั้นระดับเรียวที่เราจะเล่นได้ก็คือระดับ3นะครับต่อไปนะครับก็คือ เขาเรียกว่าจำนวนเงินที่เราลงทุนนะครับจำนวนเงินที่เราลงทุนเนี่ยเมื่อเราติ๊กตรงนี้แล้วนะอันเนี้ยมันจะโผล่ขึ้นมามันจะมีตั้งแต่ 0.9 นะครับ 0.9 แล้วก็ 3.15 นะครับไล่ไปจนถึง 335.25 นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2แบบนะแบบแรกคือ ที่ผมบอกทุกคนตอนแรกจำได้ไหมครับว่าเราเนี่ยต้องมาเดากราฟว่ากราฟเนี่ยมันจะขึ้นหรือมันจะลงซึ่งในกรณีนี้ผมขอเดาว่ามันลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยเดาว่ามันลง การแทงครั้งแรกนะครับเราต้องแทงอยู่ที่ 0.9 ส่วนอื่นเนี่ยเราจะแทงข้ามไม่ได้นะครับเพราะว่าเข้ามาครั้งแรกเราจะมาแทง137 เลยแบบนี้ไม่ได้นะครับเราต้องเล่นไปตาม step ของเขาเท่านั้นนะเพราะถ้าเราไม่ตาม step เนี่ยเขาจะฟ้องและไม่ให้เราเล่นต่อทันทีเราต้องเริ่มอยู่ที่ 0.9 เท่านั้นนะครับ พอเรากดเข้าไปนะครับมันจะมีคำว่ากดยืนยันนะครับพอกดยืนยันไปเนี่ยมันจะนับถอยหลังแบบนี้นะครับอันนี้ก็คืออยู่ระหว่างดำเนินการนะครับการดำเนินการเนี่ยมันจะนับถอยหลังอยู่ที่30วินาทีนะครับพอนับจบ30วินาทีนะครับมันถึงจะให้เราเนี่ยดูนะครับว่าเรานะครับจะ นับถอยหลังอีก30วิยังไงนะครับ พอ30วิคำสั่งซื้อรอ confirm เรียบร้อยนะครับคำสั่งซื้อเนี่ยมันจะเริ่มของจริงก็คือตรงนี้นะครับมันจะเริ่มอยู่ที่30วิทุกคนจำได้ไหมวินาทีที่ผมให้บอกว่ามันเลือกได้ก็คือ30วิ60วิ180วิแล้วก็300วิใช่ไหมครับมันจะส่งผลต่อตรงนี้แหละก็คือยิ่งเราเลือกวินานเท่าไหร่เนี่ยระยะเวลาการรอนะครับมันจะเยอะขึ้นนั่นเอง เรานะครับก็อยู่ที่ว่าอยากรอนานหรือรอเร็วนะครับส่วนตัวผมเนี่ยใจร้อนหน่อยนะครับผมก็เลือกแค่30วินาทีเนาะเพราะว่ากว่าจะ confirm order ก็30วิมารอนี้อีก30วินะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้ามันไม่มีเครื่องหมายติดลบข้างหน้าเนี่ยแปลว่าเราได้เงินนะครับผมได้มาแล้วนะครับ 1.35 US ดอลลาร์นะครับก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยนะครับพอเรากดดำเนินการต่อไปเนี่ยเรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยพอเราเล่นได้เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถขยับไปอันอื่นได้ไหมนะครับไม่สามารถขยับได้นะทุกคนพอทุกคนเล่นได้เนี่ยทุกคนต้องเล่นเฉพาะอันนี้เท่านั้นเราจะไม่สามารถเล่นอันอื่นได้ตัวอย่างเช่นผมจะลองไปกดที่ 3.15 นะมันจะขึ้นแบบนี้ว่าไม่ได้นะครับเราก็โอเค เพราะฉะนั้นเขาไม่ให้เล่นเราต้องเล่นแค่อันนี้กรณีที่เราเล่นได้เราจะเล่นได้แค่อันเดียวก็คือบล็อกนี้เท่านั้นนะครับก็คืออันที่3แล้วก็บล็อกนี้เท่านั้น แล้วกรณีที่เสียล่ะต้องทำยังไงหากเป็นกรณีที่เราเดาผิดนะครับทุกคนสมมุติว่าเราออกมาดูแล้วเฮ้ยกราฟเนี่ย เราบอกว่าเฮ้ยกราฟเนี่ยมันขึ้นแน่นอนนะครับสีฟ้าแปลว่ากราฟขึ้นสีแดงแปลว่ากราฟตกนะครับเราต้องมาดูนะครับว่ามันมีแนวโน้มจะเป็นสีแดงหรือสีฟ้าอย่างตอนนี้เนี่ยมันเป็นสีแดงก็จริงนะครับแต่มันอาจจะหลอกตาเราก็ได้นะครับผมก็เลยจะเดาว่าหุ้นขึ้นนะครับลองดู ผมก็มากดคำว่าหุ้นขึ้นนะครับมันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้พอขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับเราลองมาเปลี่ยนเวลากันบ้างนะครับถ้าผมบอกว่าอยากรอ60วินาทีนะครับเหมือนเดิมครับเราก็ติ๊กอันนี้อยู่ที่3ขีดและก็ติ๊กอันนี้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยเล่นได้มาตะกี้เนาะจากนั้นก็กดคำว่ายืนยันคำสั่งซื้อได้เลย มันจะทำการ confirm order นะครับ30วินาทีต่อจากนั้นเนี่ยค่อยเป็นออเดอร์จริงๆนะครับที่เราจะเล่นกัน เมื่อเรานะครับรอจนเสร็จนะครับนี่นะครับวินาทีมันจะเปลี่ยนไปเห็นไหมทุกคนจากเดิมเนี่ยมัน30วินาทีนะครับมันกลายเป็น60วินาทีแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมันช่วยอะไรนะมันช่วยในกรณีที่เรานะครับคาดว่าอีกประมาณ1นาทีกราฟเนี่ยมันถึงจะขึ้นแต่เราเนี่ยต้องการซื้อไว้นะตอนนี้เราก็ตั้งเวลาไปเลยครับเพื่อไม่ให้มันเนี่ยสิ้นสุดระยะเวลานับถอยหลังเร็วเกินไปถ้ามันสิ้นสุดอยู่ที่30วิเราอาจจะเสียเลยก็ได้แต่กลับกันนะครับเราบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องนะครับ30วิเนี่ยเราคิดว่าเราได้กำไรแน่นอนนะครับเราไม่มีทางเดาผิดนะครับเราก็ตั้งอยู่แค่30วินาทีก็พอนะครับอันนี้เนี่ยผมลองให้ดูเนาะตรงนี้นะครับมันก็จะแสดงนะครับหรือว่าโชว์ว่าเราเนี่ยได้กำไรมากี่บาทแล้วนะครับณปัจจุบันนี้ถ้ามันถึงวิที่0ผมจะได้อยู่ที่ 1.53 บาทนะครับเราก็รอต่อไปเนาะเราก็รอนะครับให้มันเนี่ยถึง0วินั่นเอง นี่นะครับเหลือ4 3 2 1 0แบบนี้นะครับเราเนี่ยได้เงินมาแล้วนะครับเงินเราเนี่ยบวกอยู่ที่ 1.53 นะครับอันนี้ต่อไปนะครับเมื่อเราได้อีกแล้วนะครับเราก็ต้องเล่นแบบนี้นะครับซ้ำๆซ้ำๆนะครับเล่นอยู่ได้แค่อันเดียวถ้ากรณีที่เราชนะตลาดนะแบบนี้เนี่ยคือเราชนะตลาดเราจะได้เงินนะครับต่อไปนะครับถ้าเราแพ้ตลาดล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นหากเรานะครับแพ้ตลาดนะครับคือเราเนี่ยเดาผิดเราดันเดานะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นแต่หุ้นมาดันตกพอหุ้นตกเนี่ยแปลว่าตรงนี้เนี่ยเราผิดนะครับเราจะเสียเงินต่อไปนะครับผิดเนี่ยเราไม่สามารถเล่นอันเดิมซ้ำได้แล้วนะเราต้องเริ่มเล่นอันใหม่นะครับก็คือ 3.15 เราต้องเริ่มเล่นอันต่อไปนะครับแล้วถ้า 3.15 เนี่ยเราเดาผิดครับเราต้องเริ่มเล่นไปที่ 9 ถ้า 9 เราก็ยังเดาผิดเราต้องเริ่มเล่นไปที่ 2.7 ถ้ายังผิดอีก 5.6 ถ้ายังจะผิดอีกไปที่1.37 นะครับเอ้ย137ต่อไปนะครับถ้าตรงนี้ยังจะผิดอีกนะครับตรงนี้เราห้ามเล่นแล้วนะครับเพราะถ้าเราเล่นไปเนี่ยเงินเราจะหมดให้เรากดกลับไปครับ พอกดกลับไปนะครับกดกลับไปคราวนี้ให้เรามาตรงนี้ครับแจ้งใบประกันภัยนะครับเนื่องจากนะครับเราเล่นอยู่ในบล็อกของประกันภัยนะครับบริษัททางประกันภัยเนี่ยเขาจะรับรองรายได้ของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกดครั้งสุดท้ายเนี่ยทางบริษัทประกันภัยเขาจะเป็นคนกดให้เราเองนะครับถ้าเราเล่นผิดไปทั้งหมดเนี่ย6ครั้งแล้วครั้งที่7ให้มากดแจ้งตรงนี้และไปแจ้งต่อแอดมินนะครับว่าเราเนี่ยกดแจ้งไปแล้วและเราผิดมาแล้วนะครับทั้งหมดเนี่ย6ครั้งนะครับเรากดเข้าไปดู ถ้าเราเนี่ยผิดแบบโอเค วิธีการเข้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ติ๊กอันที่ 3 จากนั้นเนี่ยถ้ายังผิด 1 ผิด 2 ผิด 3 ผิด 4 ผิด 5 ผิด 6 ครั้งที่ 7 ห้ามกดแล้วนะครับ ไปแจ้งประกันนั่นเอง โอเค ต่อไปครับ แล้วถ้าครั้งที่ 7 เราถูกล่ะจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราถูกนะครับ เราจะกลับมาวนที่ตรงนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราถูกเราก็ต้องเล่นอันนี้ไปซ้ำๆ ถ้าเราผิดเราก็ต้องไล่ระดับ อันนี้คือหลักการวิธีการเล่นของมันนะครับทุกคน ก็คือผมสรุปให้นะครับว่าการที่เราเล่นนะครับมันจะมีฝั่งได้กับฝั่งเสีย ฝั่งได้เนี่ยถ้าเราได้เรื่อยๆเลยนะครับเราจะสามารถเล่นได้แค่ช่องเดียวนะ ก็คือช่องที่ 3 ตรงนี้ และก็ช่อง 0.9 แต่กลับกันนะครับถ้าเราเสียเราต้องเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ อันนี้เสียแล้วต้องเพิ่มไปตรงนี้ อันนี้เสียแล้วต้องเพิ่มไปอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้เรื่อยๆ จนถึงตรงนี้เนี่ยถ้ายังเสียอีกห้ามเล่นต่อนะครับ ตรงนี้ห้ามเล่นต่อให้ทักแอดมินไปอย่างที่ผมบอก โอเค เมื่อทุกคนรู้แล้วนะครับว่ามันเล่นยังไงนะครับ ทุกคนก็ไปทำกำไรได้เลยนะครับ โดย 1 วันเนี่ยเราจะสามารถเล่นได้อยู่ 11 ครั้งนะครับ พอ 11 ครั้งทำไงต่อนะครับ ทุกคนกดกลับไปเลยนะครับ ถ้าครบ 11 ครั้งแล้วเนาะ จากนั้นเนี่ยกดไปที่ตรงนี้ กดไปที่ข้อมูลของฉันนะครับ ด้านล่างนะครับ พอกดเข้าไปข้อมูลของฉันเรียบร้อยนะครับ ทุกคนจะเจอกับหน้าตรงนี้นะครับ ที่เราเนี่ยมีเงินอยู่นะครับ อันนี้เนี่ยคือเงินที่เราเล่นได้นะครับ แต่ เงินที่ ทุนที่มีให้เนี่ย500 เหรียญก็จริง แต่เงินที่เราเล่นได้จริงเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้นะครับ สมมุตินะครับผมบอกว่าผมกดไปแล้วเนี่ย10 11 ครั้งนะครับ แล้วผมมีเงินเนี่ยตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ 100 ดอลลาร์นะครับ พออยู่ได้ 100 ดอลลาร์เนี่ยทางเว็บเขาจะจ่ายให้เราเพียง 15% นะครับ 15% จาก 100 เท่ากับเท่าไหร่ครับ อยู่ที่ 15 ดอลลาร์นะครับ ต่อให้เราเล่นได้ 100 ดอลลาร์ เราจะได้เงินเพียงแค่ 15% นั่นก็คือ 15 ดอลลาร์นั่นเอง 15 ดอลลาร์มันไม่ใช่น้อยๆนะครับ มันเยอะมากนะครับ ทุกคนลองตีกลับไปเป็นเงินไทย 15 คูณด้วย 30 ครับทุกคน เราจะได้เงินเท่ากับ 450 บาทนะครับ พอเรารู้แบบนี้แล้วนะครับ เราทำไงต่อ เราแคปหน้าจอหน้านี้นะครับ และกลับไปทักคนที่ให้รหัสเรามานะครับ ทักไปแล้วบอกว่าขอถอนเงินนะครับ เขาจะโอนเงินให้เราเนี่ย 450 บาทตามเปอร์เซ็นต์ที่เราได้นะครับ แต่กลับกันถ้าทุกคนเล่นได้ตรงนี้น้อย เปอร์เซ็นต์มันก็จะน้อยตามไปนะครับ แต่ทุกคนอย่าลืมนะครับว่า 1 US เท่ากับ 30 บาทนะครับ ถ้าทุกคนเล่นได้เยอะนะครับ มันก็จะยิ่งได้เยอะนั่นเอง แถมเล่นฟรีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากถึงมันจะเข้าใจยากนะครับ แต่พอเราเล่นเป็นเนี่ยเราสามารถสร้างรายได้จากมันได้นั่นเอง แถมเราเนี่ยไม่ต้องลงทุน เลยนะครับ แล้วก็เข้ามาเนี่ยมีเครดิตให้ฟรีนะครับ ณ วันนี้เขามีเครดิตให้ฟรีนะครับ ณ วันที่ 31 มกราคมนะครับ ณ วันที่ 31 มกราคมที่ผมทำรีวิว เรายังสามารถได้รับเงินฟรีอยู่ เพราะฉะนั้นทุกคนรีบสมัครกันนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หากทุกคนสงสัยอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้ หรือว่าทักไปถามแอดมินที่ให้รหัสเราได้นะครับ เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ